สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูนะครับว่า ทำยังไงตัวละครของเราถึงจะเก่งขึ้นนะครับ ผมสามารถตีบอสชั้นสูงๆได้สามารถ PVP กับคนที่เป็นผู้เล่นระดับ top ได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้มีของเท่ากับคนที่เล่นมานานแล้วนะครับ แล้วก็คนที่เล่นมานานๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะ full หมดแล้วนะครับ ก็ที่หายไปนานนะครับ ผมก็เพราะว่าไปนั่งรวบรวม Data นะครับว่าแต่ละ status เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ ผมสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็สามารถหาได้จากไหนบ้างมา เพื่อที่จะทำเป็นข้อมูลมาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมถ้าเกิดจะให้ ID ของเรามันเก่งขึ้นมาเนี่ย เราก็สามารถสังเกตได้จากนะครับค่า status ของตัวละครของเราอยู่ในหน้าต่างนี้เลยนะครับ คือหน้า detail ของตัวละคร ของเรานะครับ ก็คือมันต้องมีค่า status ต่างๆเนี่ยค่อนข้างตันพอสมควรก็คือตัวที่เป็นสีเหลืองๆที่โชว์อยู่บนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ตัวไหนที่ไม่เป็นสีเหลืองนี่บางค่ามันก็ไม่มี limit นะครับ ก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละค่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็หาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ วิธีที่จะเพิ่ม status ให้กับตัวละครของเรานะครับผมก็คือการที่เราจะไปฟาร์มในโหมดต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็คือจะมี 1นะครับผมโหมดเกียร์แร่อูรู ISO 8และ Option Uniform นะครับ โหมดที่ 2 คือโหมด Artifact หรือเรียกสั้นๆว่า Fact นะครับ โหมดที่ 3 คือโหมดอุปกรณ์พิเศษนะครับผมหรือเรียกว่าเกียร์ โหมดที่ 4 คือโหมดการ์ดนะฮะ โหมดที่ 5 คือโหมด X of Sword นะครับหรือว่าเรียกว่าดาบนั่นเอง โหมดที่ 6 คือโหมด Collection Team Up หรือว่าโหมด Collection โหมดที่ 7 โหมด Collection สัญลักษณ์หรือว่า Emblem แล้วโหมดที่ 8 คือโหมดหอจดหมายเหตุ หรือว่า Achievement นั่นเองนะครับ แล้วก็โหมดที่ 9 คือโหมด Level Agent นะครับ เดี๋ยวเรา จะทำคลิปนะครับผมเป็นคลิปแยกออกมาแต่ละโหมดสามารถ ทำอะไรยังไงข้างในได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะว่าค่า status ต่างๆเนี่ยเวลาเราเรียงลำดับความสำคัญในการเล่น PVP และ PVE เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นสาย PVE หรือ PVP เราควรจะโฟกัสไปที่ค่าไหนก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ความสำคัญของค่า status สาย PVP กันเลยนะครับค่าแรกนะครับผมที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดเลยนะคือลดเวลา CC นะครับผมหรือว่า Reduce Debuff Duration นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือเวลาเราโดน stun 2วินะครับผมจะลดลงไปตามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีอยู่ใน ID ของเรานั่นเองนะครับผม สมมุติมันสูงสุดที่ 75%เนาะโดน stun 2วิจะลดเหลือเพียงแค่ 0.5 วิเท่านั้นนะฮะ อย่างที่2นะครับผมคือลด cooldown นะครับอย่างที่ 3 คือไม่สนป้องกัน อย่างที่ 4 คือเลือด อย่างที่ 5 คือหลบนะครับผมอย่างที่ 6 คือโจมตีนะครับผมอย่างที่ 7 คือป้องกันทั้งหมด แล้วก็อย่างที่ 8 คือโจมเร็ว อย่างที่ 9 คือ crit rate อย่างที่ 10 คือ crit damage อย่างที่ 11 คือเด้งเลือดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการอธิบายทีละค่าให้ฟังนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูสาย PVE กันก่อนเลยนะครับสำหรับสาย PVE นะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 ค่านะฮะ ก็คือ1นะครับผมในการใช้เกียร์ลงบอสทั้งหมด 3 เกียร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแดงชมพูหรือว่าม่วง ส่วนอีกอันนึงนะครับผมจะทำเป็น สำหรับเกียร์ม่วงโดยเฉพาะนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้เกียร์แบบโดยรวมทั้งหมด3เกียร์ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมที่สำคัญมากๆในการลงบอสนะครับผมก็คือลด cooldown นะฮะอย่างที่2ไม่สนป้องกันอย่างที่3โจมเร็วนะฮะอย่างที่4คือโจมตีอย่างที่5 crit rate อย่างที่6 crit damage นะครับผมส่วนอย่างที่7ถ้าเกิดเราใช้เกียร์ม่วงในการลงบอสด้วยก็ควรจะมีหลบหลีกไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูค่า status ของฝั่งสาย PVE แบบเกียร์ม่วงล้วนๆกันนะครับ ในฝั่งนี้นะครับผมก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหมดนะครับผมจะมี crit rate แล้วก็หลบหลีกที่ถูกดันขึ้นมาข้างบนนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ เกียร์ม่วงนี่มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับส่วนอย่างอื่นค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า มันก็ต้องการทุกค่าเหมือนกันแตกต่างกันอย่างเดียวเลยคือ crit rate กับหลบหลีกที่สำหรับเกียร์ม่วงคือมันสำคัญมากๆนะครับผมขึ้นอยู่กับ damage ทั้งหมดเลยนะต่อไปนะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละค่ามันมีความสำคัญกับ ID ของเราอย่างไรบ้างนะครับผมเผื่อผู้เล่นใหม่ยังไม่ทราบส่วนถ้าใครทราบแล้วนะครับผมก็สามารถข้ามการอธิบายนี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการอธิบายค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นการอธิบายค่อนข้างละเอียดมีการคำนวณโชว์บ้างในบางตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมจะอธิบายถึง Physical Attack แล้วก็ Magical Attack นะครับผมหรือ All Attack นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะไม่มี limit นะฮะสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นสาย PVP แล้วก็ PVE เลยนะครับตัวนี้จะ แบ่ง การแสดงผลออกเป็น2สายนะครับผมถ้าเกิดเราได้โจมรวมก็จะได้ทั้ง2สายไปเลยส่วนถ้าเกิดเราได้โจมกายมานะครับผมจะไม่สามารถเพิ่มค่า status ของตัวละครที่เป็นโจมพลังงานนะครับผมหรือว่าโจมเวทได้นั่นเอง นะครับผมโดยที่เราต้องสังเกตจากหน้า info นะครับผมว่าตัวละครนั้นสายไหนมันจะขึ้นว่าเป็น physical attack หรือว่าเป็น magical attack นะครับบางตัวนะครับผมจะมีการเปลี่ยนนะครับผม skill นะฮะจากพลังโจมตีกายภาพเป็นพลังโจมตีพลังงานแต่ว่าค่า status พื้นฐานของเรายังเป็นค่าโจมตีกายภาพเหมือนเดิมนะครับผมฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวละครตัวนั้นนะครับส่วนถ้ากลับกันนะครับผมจากพลังโจมตีพลังงานเป็นพลังโจมตีกายภาพก็จะคำนวณพลังโจมตีจากพลังโจมตีพลังงานเช่นเดิมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมพลังโจมตีตัวนี้ให้สังเกตจากหน้า info นะครับผมว่าเป็นตัวละครสายไหนดันไปทางสายเดิมได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปปั้นตาม skill ที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับถัดไปนะครับผมคือ attack speed ความเร็วโจมตีหรือว่าโจมเร็วนั่นเองนะฮะตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 100% นะครับผมแล้วเพิ่มได้สูงสุดถึง 130% นะควรทำให้มันเต็ม 130% เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ PVE นะฮะเพราะตัวนี้นะครับผมมันจะมีผลช่วยให้กับตัวละครของเราเนี่ยมันออก skill combo set เนี่ยจบเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างปกติสมมุติเรา ค่า attack speed ไม่เต็มอย่างเงี้ยใช้ระยะเวลาไปทั้งหมด 8 วิ แต่ถ้าเกิดมันเต็ม 130%อาจใช้ประมาณ 6 วิ แล้วก็พร้อมสำหรับการ combo ชุดใหม่ได้เลยนะครับ ค่านี้ควรหาจากการ์ดประมาณ 20%นะครับ แล้วก็จะหาได้จากเซตความโกรธของฮักนะครับ 7.65%แล้วนะ ต่อไปเป็น critical rate นะครับ อัตราติด critical หรือว่า crit rate นั่นเอง ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 15%และเพิ่มได้สูงสุดถึง 75%นะครับผมควรทำให้เต็ม 75%ทั้ง 2 สายเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นค่าที่เมื่อเราโจมตีไปนะจะมีโอกาสติด critical แล้วก็ค่า critical ตัวนี้นะครับจะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของ critical damage ที่เรามีนั่นเองนะครับ ควรหาจากการ์ดประมาณ 30%แล้วก็มันจะได้จากเซต ISO 8นะครับผมความโกรธของฮักด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดเลยคือมันได้จาก buff kill เนี่ยสูงสุด 14%แล้วนะครับ Crit Damage นะฮะความเสียหาย Critical หรือว่า Crit Damage นั่นเองนะครับผมเริ่มต้นที่ 130%และเพิ่มได้สูงสุดถึง 200%นะครับไม่สามารถเพิ่มได้มากกว่านั้นนะยกเว้นเกียร์ม่วงนะครับผมจะสามารถ on top ได้อีก 300%นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ควรทำให้เป็น 200%นะครับผมทั้ง 2 สายเช่นเดียวกันเนาะนะครับการคำนวณพลังโจมตีที่ทำออกมานะครับ damage ที่ทำออกมาก็สามารถดูได้ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผมควรหาจากการ์ดประมาณ 40%ขึ้นไป แล้วก็ได้ buff จากกิลเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดเลเวล 30 ก็ได้ 14%นะครับ Ignore Defense นะครับผมหรือว่าไม่สนป้องกันตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 0%แล้วก็เพิ่มได้สูงสุดถึง 50%นะครับตัวนี้เป็นค่าที่ควรทำให้เต็มมากๆเลย โดยเฉพาะการตีกับคนนะ แล้วก็ตีกับพวกในการลงดันต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สนพลังป้องกันของศัตรูเนี่ยสูงสุดถึง 50%เลยนะ สมมติป้องกันศัตรูมี10,000เราก็จะไม่สนไป 5,000 นะครับผมแล้วก็เอาแค่ 5,000 มาคำนวณในการป้องกันเท่านั้นเองนะครับผม ตัวนี้ควรหาจากการ์ด 35%แล้วก็ได้จากความโกรธของฮักด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Ignore Dodge นะฮะ ไม่สนหลบหลีกนั่นเอง เริ่มต้นที่ 0%เพิ่มได้สูงสุดตัวนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากทำให้สูงสุดทั้งตัวที่เป็น PVP แล้วก็ PVE ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะไม่สนหลบหลีกตามเปอร์เซ็นต์ที่ของเรามีนั่นเอง อย่างเช่นศัตรูมีหลบหลีก 75%นะครับผม สมมติเรามีไม่สนหลบหลีก 10%เนี่ยก็จะเหลือ 67.5 เนาะ ถ้ามีไม่สนหลบหลีก 50%เนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ 37.5 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ค่อนข้างหายากมากๆนะครับผมสามารถหาได้จาก Passive Skill Passive Uniform นะครับ หรือว่าจะเป็น Leader Skill นะฮะจากตัวละครของบางตัวเท่านั้น ตัวนี้จะมีอยู่ในเกียร์ CTP แดงโลบนะครับผมแล้วก็ฟ้านะ และไอตัวเก่าเนี่ยคือมันเป็น CTP ที่ได้จากการเล่น Collector Vault นะครับ ก็ค่อนข้างหายากมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเพิ่งมีการ์ดใหม่พรีเมียมเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือการ์ด Marvel Zombie Return นั่นเอง ตัวนี้ก็มีค่าไม่สนหลบหลีกอยู่นะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ค่านี้มาใช้งานก็ต้องหาการ์ดนี้มาใช้ด้วยนะครับ All Element Damage นะครับผมหรือว่าโจมตีธาตุเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 5 ธาตุนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟ น้ำสายฟ้านะครับผมพิษหรือว่าจิตนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเพิ่มได้ไม่มีจำกัดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ทำให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้นะครับในตัวที่เราเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็น PVP PVE นะครับ มีผลเฉพาะกับตัวละครที่เป็นสายธาตุนั้นๆนะครับ ผมสามารถดูได้จากหน้า skill ของตัวนั้นเลยว่ามันเป็นธาตุต่างๆขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นพลังโจมตีกายภาพพลังโจมตีพลังงานไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะหาได้จากพวก Passive ต่างๆ กับ Leader Skill นะครับ Additional Pierce Damage นะครับผมหรือว่าค่าความเสียหายเจาะทะลุเพิ่มเติม หรือเอาง่ายๆว่าค่าเจาะนะครับ ตัวนี้เป็นค่าที่ทำให้เรานะครับผมสามารถทำความเสียหายเพิ่มเติมโดยไม่สนพลังป้องกันของศัตรูได้โดยสิ้นเชิงนะครับผม damage ของเรานะครับจะขึ้นอยู่กับ skill damage ล้วนๆเลยนะครับหาได้จากการ craft การ์ดพรีเมียมนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 25%จะส่งผลกับทุกตัวละครใน ID เลยนะครับผมแล้วก็จะหาได้จาก Up Collection Team นะครับผมตัวนี้ก็มันจะส่งผลกับตัวละครที่อยู่ในทีมนั้นๆนะครับผมอย่างเช่นพวก Avenger Symbiote อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกนิดนึงนะครับผมคือยูนิฟอร์มของตัวละครบางตัวนะครับผมอย่างเช่นพวกBlack Bolt นะครับผมหรือว่าจะเป็นล่าสุดอย่างเนานะครับผมก็จะมีอยู่ 5%เช่นเดียวกัน PVE นะครับผมเป็นค่าที่จำเป็นมากๆนะครับผมในการตี World Boss Legend แล้วก็ World Boss Legend Plus นะครับผมยิ่งสูงๆเนี่ยยิ่งได้ใช้ค่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ PVP นะครับผมก็เริ่มมีค่าลดความเสียหายจากการเจาะทะลุเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นมากๆแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ผมมองว่าในอนาคตก็อาจจะหมดความสำคัญไป แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มมาได้เร็วขนาดไหนนะครับผมเกมจะปิดก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็สามารถหาได้จากดาบ Artifact นะครับผม Emblem นะครับอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมสามารถหาค่านี้ได้จากการ์ดเซต Doctor Strange นะครับผมที่ไม่ใช่การ์ดพรีเมียมเนาะก็สามารถหาได้การ์ดละ 2%เลยนะครับผมสามารถใช้ไปก่อนได้จนกว่าเราจะมีการ์ดพรีเมียมมาเปลี่ยนนะครับ Concentration นะครับผมหรือว่าค่าจดจ่อตัวนี้นะครับผมเป็นค่าที่ทำให้ CTP ระดับหลอมขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นแข็งแกร่งหรือว่าประกายนะครับผมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมสามารถทำให้เด้งเลือดแรงขึ้น ตีแรงขึ้นลด damage ที่ได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้สามารถหาได้จากการ์ดพรีเมียมนะครับผมสูงสุด 25%นะครับผมแล้วก็ส่งผลกับทุกตัวละครใน ID นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดในอนาคตนะครับผมมีตัว option ลดเจาะลงมาเรื่อยๆนะครับผมเราก็อาจจะได้ใช้ตัวนี้ในการทำการ์ดในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับสำหรับสาย PVP นะ ตัวนี้หาได้นะครับผมจากการ ทำดาบด้วยนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 12%เลย แล้วก็ได้จาก Artifact อีก 5%นะครับผมรวมๆทั้งหมดเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 42%นะครับผมถ้าเกิดผมไม่พลาดจากที่ไหนอีกนะ แล้วก็ตัวอย่างการคำนวณครับผมสามารถอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมของ เป็นตัวอย่างของเกียร์ม่วงแบบเปล่งประกายนะครับผมเป็นค่าที่ดีมากๆนะครับผมแต่หาได้ยากแล้วก็เวลาเราเอามาคำนวณใช้เนี่ยค่อนข้างจะติดนิดนึงนะครับผมคือมันจะคำนวณเปอร์เซ็นต์จากที่เรามีอยู่อยู่แล้ว อย่างเช่น 42%เนี่ยมันไม่ได้เอามาเต็มๆนะครับผมมันจะเอามา 60% ของ 42 20% ของ 42 80% ของ 42 แล้วแต่ว่า CTP นั้นจะให้เรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเริ่มเป็นสายป้องกันแล้วนะครับผมก็จะมี Physical Defense นะครับผมหรือว่าพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็ Energy Defense หรือว่าพลังป้องกันพลังงาน 2 ค่านี้ก็ไม่มี limit เช่นเดียวกันนะครับผมทำให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ในสาย PVP นะครับ ค่า HP หรือว่าพลังชีวิตนะครับผมตัวนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับสาย PVP นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมด AT AC นะครับผม OB Timeline Battle นะครับผมต่างๆ พวกนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเอาค่าพวกนี้ไปคูณเลยนะครับผมอย่างเช่น สมมติมีเลือด100,000สมมติเราลง Timeline Battle เนี่ยก็เท่ากับว่าเรามี 250,000อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆในการ PVP นะครับผมเพราะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นสามารถทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นค่าที่ควรมีมากๆ แล้วก็พวกที่เป็นสาย AT จ๋าๆเนี่ยคือเขาจะทำค่านี้ให้ได้ 100%เลยก็ซึ่งค่อนข้างยากมากๆนะครับผมสำหรับคนที่สาย PVP หนักๆเท่านั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสาย PVE เนี่ยค่านี้ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่เนาะ Recovery Rate นะครับผมตัวนี้เป็นอัตราการฟื้นฟูนะครับผมหรือว่าเด้งเลือดนั่นเอง เริ่มต้นที่ 100%เพิ่มได้สูงสุดถึง 250%นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสาย PVP นี่ก็ทำให้สูงสุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ค่าที่เราต้องทำแรกๆนะสามารถทำหลังๆก็ได้นะครับอัตราหลบหลีกนะครับผมตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ 15%สูงสุดถึง 75%เลยนะครับผมตัวนี้ก็ สำคัญมากๆในสาย PVP เช่นเดียวกันนะครับผมทำให้เต็ม 75%เลยนะครับผมส่วนสาย PVE เนี่ยให้ทำเฉพาะกับตัวละครที่เป็นตัวที่ใช้เกียร์ม่วงเท่านั้นนะครับตัวที่ใช้เกียร์อื่นสามารถเอาไว้ทีหลังได้นะครับผมในสาย PVE นะตัวนี้นะครับผมสามารถหาได้จาก Buff Guild นะครับผมสูงสุดถึง 14%เลยนะครับผมควรหาจากการประมาณ 30%แล้วก็ค่าป้องกันกายภาพป้องกันพลังงานนะครับผมเลือดเด้งเลือดหลบหลีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่เป็นสายป้องกันที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องทำแรกๆนะครับผมสำหรับสาย PVE นะเราสามารถวิ่งหลบ skill เน้น skill play ก่อนก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะฮะถ้าเกิดใครอยากแบบเอาง่ายๆเลยก็สามารถเอาค่าพวกนี้ไปเล็กน้อยบ้างก็ได้นะครับจะทำให้เราแบบลงบอสได้ง่ายขึ้นนะครับผม All Element Resist นะครับผมหรือว่าป้องกันธาตุนั่นเองก็แบ่งเป็น 5 ธาตุเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟน้ำสายฟ้าพิษจิตนะครับผมตัวนี้ไม่มี limit นะครับผมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเรายังหาค่านี้ได้น้อยมากๆอยู่นะครับแล้วก็เป็นค่าที่ โคตรจะหลอกหลอนคนดูมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าเราจะหลอมการ์ดยังไงค่านี้ก็จะวนกลับมาหาเราเสมอนะครับอ๋อแล้วก็ค่าตัวนี้นะครับผมนะหลังๆนี่เริ่มจะมี artifact นะครับผมบางอันที่เพิ่มพลังโจมตีธาตุต่างๆนะครับผมตามพลังป้องกันธาตุที่เรามีนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Luna Snow นะครับผมหรือว่าทอก็ใช้ค่าพวกนี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ค่อนข้างมีประโยชน์ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้าเกิดมันให้เป็นแบบเอาพลังโจมตีจากธาตุตรงๆพลังโจมตีธาตุตรงๆเนี่ยคงแรงกว่านี้เยอะมากๆนะครับ movement speed นะครับผมความเร็วการเคลื่อนที่หรือ move speed นั่นเองเริ่มต้นที่ 100 สูงสุด 130 นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นในสาย PVE นะครับผมแต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะได้ใช้กับตัวละครที่ใช้เป็นเกียร์แดงหลอม เกียร์ชมพูหลอม หรือว่าเกียร์ธาตุหลอมนะครับ สามารถทำให้เราวิ่งเนี่ยเร็วขึ้นเพื่อที่จะเก็บเกจแล้วก็มาทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เก็บไว้เป็นค่าที่ทำหลังๆได้เลยนะครับผมนะ Reduce debuff duration นะครับผมหรือว่าลดระยะเวลา CC ที่ผมเอ่ยไปข้างต้นนะครับผมสำหรับสาย PVP นะตัวนี้ก็เป็นค่าที่หายากนิดนึงนะครับผมเพราะเริ่มต้นที่ 0%และสูงสุดที่ 75%เลยนะครับผมส่วนสาย PVP เนี่ยควรทำให้เต็ม 75%เลยนะครับ ตัวนี้จะลด debuff ต่างๆนะครับผมลงไป 75%เลย ลดระยะเวลานะครับผมอย่าง 10 วิเหลือเพียงแค่ 2.5 วิอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมหาได้จากการ์ดนะครับผมแล้วก็ดาบเป็นหลักเลยนะ ต่อมานะครับผมนะคือ reduce cooldown duration นะครับผมหรือว่าลดระยะเวลา cooldown นั่นเองหรือลด cooldown เนาะเรียกสั้นๆ เริ่มต้นที่0นะครับผมสูงสุด 50%ตัวนี้เป็นค่าที่สำคัญมากๆ ควรทำให้เต็ม 50%เลยนะครับ เป็นค่าที่ ID ใหม่ๆ เหมาะจะทำให้ตันเป็นค่าแรกนะครับผมเพราะว่าเรา PVP ก็ยังยากอยู่เนาะ ส่วน PVE เนี่ยตัวนี้เป็นค่าที่สำคัญมากๆนะครับผมถ้าเกิดเราไม่เต็ม 50%เนี่ยทำให้เราแบบรี skill มันช้าลงเวลาเราจะทำ combo ก็ยากขึ้น ตัวไหนที่มี skill แบบอมตะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเข้าถึงอมตะได้นานขึ้นนะครับผมก็อาจจะโดนตีตายง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมฉะนั้นเราก็ควรที่ทำค่านี้ให้เต็ม 50%ไว้ก่อนนะครับผมนะ จะมีผลในการลดระยะเวลา skill cooldown ของ skill 1ถึง skill 5เนี่ยลงทั้งหมดตามเปอร์เซ็นต์ที่เรามีเลยนะครับ สามารถหาได้จาก buff guild นะครับผมสูงสุดใน 14%นะครับผมถ้าเกิด guild level 30 แล้วก็ควรหาจากการ์ดเพิ่มเติมอีกประมาณ 30%นะครับผมนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายค่า status ต่างๆ ของตัวละครของเรานะครับ ตัวนี้เป็นค่า status แบบ Active แล้วกันที่เราสามารถเพิ่มแล้วเห็นได้ชัดนะครับ แต่จะมีค่า status แบบ Passive ต่างๆ ด้วยนะ ได้จาก Emblem อะไรพวกนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในขณะที่ผมอธิบายโหมดต่างๆนั้นนะครับผมเดี๋ยวก็จะทำคลิปเจาะลึกออกมาเป็นโหมดๆให้แล้วกันนะครับผมยังไงฝากติดตามคอนเทนต์นี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากให้ตัวละครของเราตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ